คำถามนี้ถ้าตัวท่านหมายถึงอาหารขนม snack ทั่วไป ถ้าเอาไปขายบน Amazon จะได้ไหม ตอบเลยครับ ในทางกฎหมาย ท่านขายอาหารเข้าสู่แผ่นดินสหรัฐอเมริกา แล้วตัวท่านเองก็ไม่ได้รู้ว่าสินค้าของตัวท่านที่ไปหยิบมาจากแมคโครโลตัสบิ๊กซีนั้น เขามีอย.อเมริกาหรือเปล่า บางทีอย.อเมริกาอย่างเดียวไม่เพียงพอ เขาต้องการรู้ถึงแหล่งวัตถุดิบด้วยในบางสินค้าที่เคลมว่าเป็นออร์แกนิกนะตามหลักจริงๆ ตอบเลยครับว่ามันสามารถแอบทำได้ ถ้าตัวท่านขออนุญาตการขายหมวดอาหารบน Amazon ผ่านด้วยนะ แต่ตามหลักกฎหมายจริงๆเลย ไม่แนะนำให้ทำแบบนั้นครับ เพราะว่าสินค้าบ้านเราก็จะมีแค่มาตรฐานแค่บ้านเราเฉยๆ ไม่ได้มีมาตรฐานอย่างที่อเมริกาเขามี คือจะขายประเทศไหนก็ต้องทำเอกสารประเทศนั้น ถ้าใครยังทำวิธีนี้อยู่นี่คืออีกเหตุผลหนึ่งเหมือนกัน